ได้ข่าวว่าอาคารหลังบ้านเริ่มก่อสร้างแล้วนะคะ เป็นอาคารอยู่อาศัยท้ายสวนค่ะ วันนี้เดี๋ยวพามาดูหน่อยนะคะ ว่าเริ่มต้นไปถึงไหนแล้ว อือเสาตั้งแล้ว โอ้โห แป๊บเดียว ขึ้นเสาแล้วค่ะ โอ้ สวัสดีพี่สำราญพี่พรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือตอกตอกเข็มแล้วเหรอคะ
ออกแล้วครับ
โอ้ เดี๋ยวให้ดูเขาตอกเข็มนะคะ อืม โอ้ รวดเร็วมาก อุ๊ยอุ๊ยพี่หมื่นมาตรวจงาน
ใช่ อ่างุ้มมาทางนี้ ถูกต้อง
อันนี้กำลังดูว่าหันหน้าไปทางไหน
เพราะว่าหน้ามันเปิดแล้วก็งุ้มมามันถึงจะเป็นทรงมันนะ อ๋อถ้าเราจะเบิดไปนู้นมันก็จะเลยชายคาเราเข้าไป
ทั้งหมดกี่ห้องนะคะ
แต่งตัวหล่อนี่ไปไหนเนี่ย
แต่
ฮะ
แต่งตัวหล่อมาคุมก่อสร้างอะ
คุมก่อสร้างไงแต่งตัวคุมงานก่อสร้างนะนี่ เพราะว่าช่างแสวงไม่ไม่ยอมมาคุมเนี่ยหลับไปแล้วอ่ะ
เออ
เออ เนี่ย ก็ตรงนี้เนื่องจากว่าลูกๆหลานๆเวลามาก็ที่นอนไม่พอครับ เออ ลูกหลานเยอะ ที่นอนไม่พอ ก็เลย หาที่ที่เหมาะแล้วจะทำตรงไหน นะครับก็ตรงนี้แหละ ก็น่าจะเหมาะที่สุดละ
อืม
นะ กินลมชมวิวฝั่ง เนี่ย ท้องไร่ท้องนาดูต้นตรงต้นตาล
อือฮึ
ผมว่าหนักๆเข้าตรงนี้คนจะแย่งกันมานะ นะพี่สำราญ
<laughs> เอาไว้หลบมุม
เออ คนจะแย่งกันมาอยู่นะเนี่ย
ตามหากันทั่วเลยอยู่ที่
เอ
คงต้อง
นี่
อ
ใช้วสองเรียกวแปดนะ
แต่เท่าที่รู้เนี่ยช่างสำราญกับช่างสายเขาจองนะ เนี่ย
อืม
ผมว่าจะจองผมเอ่อฝั่งนู้นไงกะว่ายกพื้นสูงก็สักสักเมตรหนึ่ง
เออโอโอ เอ อ
ทำพื้นลอย
โอ้โหเอาเอาเอาตามสบายครับ
โอ้โหนี่คือเขามีไอเดียออกแบบบ้านเป็นของตัวเองนะคะ
เออ เออ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นสี่ห้อง แล้วก็ ห้องพิเศษอีกห้องหนึ่งตรงนู้นเป็นเหมือนชายคาเป็นตัว
อืม
L เล็กๆครับเป็นตัว L เล็กๆนะฮะก็จะเป็น
อืม
ห้องพักสองห้อง ห้องเก็บของหนึ่งห้อง ห้องน้ำอยู่ตรงนู้นห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำอยู่นอกนอกห้องนอน
ลง ปอ
ทุกคนก็มาเข้าห้องน้ำได้ใครที่มาทำสวนทำอะไร
อืม
อ่ะ
อยู่แถวๆนี้ก็เข้าห้องน้ำแถวนี้
อือฮึ
ตีฝั่งไหน
ด้านนั้นก็จะเป็นหลังคาที่เป็น terrace
ไม่จับฝั่งนั้น
อืม
ตีฝั่งนอก
terrace ออกไปสำหรับ อาจจะ เป็นเคาน์เตอร์ครัวเล็กๆอืมเอาไว้สำหรับทำ
อืม
cooking
อ้าว
เอ่อทำอาหาร
อืม
เอ่อกิจกรรมท้ายสวนดีไหม
อ๋อดีหมดค่ะ
อืมครับผม
<laughs> ดีหมด
ตอนนี้ก็เริ่มแล้วครับกำลังเทปูนใส่เสาใช้เสาปูนนะคนละชนี
<laughs>
ใช้เสาปูน
ค่ะ
คุณอย่าเพิ่งยืนพิงนะเขาเพิ่งจะเทเนี่ย
อืม
เพิ่งยืนเท เนี่ยครับก็ค่อยๆทำตามอัตภาพไป นะครับ
อืม
ก็ดูสิ
หลังนี้ก็น่าจะประมาณสองล้านนะคะ
โอ้
<laughs>
เอ่อดูคำนวณแล้วเนี่ย
ประมาณเท่าไหร่คะช่างพร
ไม่เกินไม่เกินแสนห้า
เฮ้ยแสนห้านี่ค่าวัสดุยังไม่ได้เลย
เหรอ
ได้เหรอพี่พร
ประมาณนี่แหละเฉียดสองแสน
เฉียดเฉียดสองแสนเนี่ยช่างพรบอก
อ๋อเหรอ
ถ้าถ้าเกินสองแสนเขาช่างเขาบอกว่าเขาจะไม่เอาตังค์
<laughs>
ช่างบอกกู
พูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวกลับเมืองเลย
ช่างบอกกูไปตั้งแต่วันนี้แหละ กูไม่อยู่แล้ว
อ้าว
ก็ดูสิคุณรัชนี ทำห้องพักมากจนกระทั่งแบบรองเท้าก็คนละข้างแล้วเนี่ย
เรารู้ตัวตอนไหนเนี่ย
ไม่เออเพิ่งรู้เนี่ยทำไมรองเท้ามันไม่เท่ากันว่าใส่เดินมาพอมาดูอีกทีเอ้าเฮ้ยมันคนละข้าง
ใจจนดิ้นดิ
ดูดิ โอ้ย อ้าวเห็นพี่เม่งเดินไวๆมาอยู่ตรงไหนวะ
อยู่ปลายตาลเปล่า
ฮะพี่เม่ง อ้าวหายเจ็บมือแล้วเหรอ
จะได้หูความสูง
อืมเว้ย
โอ้ฟ้อนได้ เออ เย็นนี่มาฟ้อนนะ
โอ้
อืม
โอ้โห สรุปก็คือ
แล้วไผ่นี้เอาไว้ไหมเนี่ย
ได้อีกกี่ห้องนะพี่สี่เหรอหรือสาม
กำแพง
สามห้อง
ตรงนี้สี่ห้องครับ
สี่ห้องห้ากับห้องน้ำเหรอ
เอ่อ
สาม
หนึ่งสองสาม
สามห้องหนึ่งห้องครัว เป็นสี่
เอ่อ ทั้งหมดห้าห้อง
ห้องนอนห้องนอน ห้องนอนกี่ห้อง ห้องนอนสองห้อง
ห้องนอนมีสอง
ห้องครัวหนึ่งห้องห้องน้ำหนึ่งห้อง
ถ้า ถ้าไม่เก็บของก็อาจจะมีสาม
อ่ะเดี๋ยวให้เสร็จแล้วค่อยว่ากันเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่รู้อาจจะงอกมาถึงตรงนี้เพราะว่ามันไม่ถึงตรงนี้นี่ใช่ไหม ตรง
เราเปิดทางไว้นิดนึง
ตรงนี้เว้นไว้เหรอ
เว้นไว้นิดนึง
เอาเว้นทำไมอ่ะไม่ทำถนนเหรอ
เว้นไว้เออทำถนนเผื่อเดินทางออกทางนี้ไปนู่น
<laughs> เพราะว่าเขามีที่อีกแปลงหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะคะ
ใช่เผื่อเผื่อเดินเลาะไปทาง
เขามีที่อีกแปลงหนึ่ง
ทางที่แปลงนู้นได้เลย
จ้ะ
ข้ามท้องไร่ท้องนาตรงนี้ไป
ใช่ค่ะคือเขาเป็นแบบว่า landlord ตัวจริงนะคะ
<laughs> แน่นหลอด เหลือแต่หลอดเนี่ยเหลือแค่นี้ เออ
อันนี้อะไรเอ่ย เป็นแท่งๆเหมือนดินสอเนี่ย
ไหน อันนี้เอาไว้ช่างสำราญเอาไว้เขียนอะไรวะเนี่ย
นี่ ทำไมดินสอใหญ่จัง
เออ โอ้ อันนี้คือ เอาไว้ตอกอะไรอ่ะช่างสำราญ เนี่ย
นำเข็มครับ
ฮะ
เข็ม
ตัวนำเข็มครับ
ตัวนำเข็ม
คือเขาต้องตอกลงไปก่อนที่จะตอกเข็มเหรอ
ใช่ครับไม่งั้นปลดเข็มหักหมดครับ
โอ
อ๋อแล้วต้องยาวขนาดนี้เลยเหรอคะ
้
ใช่ครับ
ของเรานี่เข็มกี่เมตรคะ
สามเมตรครับ
ลงไปใต้ดินสามเมตร
สามเมตร ก็เกือบเท่านี้อ่ะ
ถ้าไม่สามเมตรเป็นไง
ก็กลัวมันจะทรุดไง
จะจะซุดใช่ไหม
ถ้าดินทรุดปูนก็จะแตกไง
อืม อ๋อ
เวลาทำบ้าน ไปสักพักหนึ่งปูนแตกกำแพงร้าวผนังร้าว
อ๋อก็มาจากเข็ม
มันมาจากการทรุดตัวของดินที่ เอ่ออาจจะไม่มีการตอกเข็ม ตอนนี้ถ้ามีการตอกเข็มแบบนี้เนี่ยคุณรัชนี
อืม
อันนี้คือเข็ม รับน้ำหนักไงช่วยรับน้ำหนักเขาจะมีทุกจุดเลย
อืม
เนี่ย
อันนี้เราเป็นเข็มหกเข็มเหรอ
สามแถวเลยนะ
อืม
เขาจะมีสามแถวเลยนะเนี่ย
อ๋อตรงตรงขอบหนึ่งแถว
เอ่อนอกจาก
ตรงกลางอีกหนึ่งแถวแล้วก็ขอบนู่นอีกหนึ่งแถว
นอกจากเข็มแล้วก็ต้องมีการผูกเหล็กอีกนะ ก่อนก่อนที่จะเทปูนน่ะ
อืม
ปรับพื้นที่แล้วก็ผูกเหล็ก
อือฮึ
ผูกเหล็กรับปูนนะฮะ เราจะเทกี่นิ้วก็แล้วแต่ก็แล้วแต่เราอะนะ
ความหนาใช่ไหม
เอ่อความหนาของปูนน่ะถ้าเทเยอะมันก็เปลืองปูนถ้าเทน้อยปูนก็จะบางเกินไปก็จะ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องผูกแล้วครับ
ไม่ดีฮะ
เหล็กเดี๋ยวนี้ไม่ต้องผูกแล้วครับ
เอาเหรอ
ใช้เหล็กสำเร็จรูปไวเมดครับ
อ๋อเขามีเหล็กสำเร็จรูปไม่ต้องผูกแล้ว
ก็คือเป็นเป็นแผ่นมาเลย
เป็นแผ่นเป็นตารางมาเลยครับ
เออง่ายขึ้นไปเยอะเลย
อ๋อโอ้โห
เมื่อก่อนเราต้องตัดซื้อลวดมาตัดแล้วนั่งผูกแล้ว
เนาะ โอ้เดี๋ยวนี้เขาสำเร็จหมดแล้วอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้ช่างก็ง่ายนะ
ครับ
แล้วผนังสำเร็จไหมผนัง
เออ
ไม่มีครับต้องก่อครับ
ต้องก่อเองแหมนึกว่าผนังสำเร็จ
เออ อืม
เออหลังคาก็ไม่สำเร็จนะต้องมุงเองเออ
เอาจริงๆมันมีบ้านสำเร็จนะ
ค่ะ
ก็น็อกดาวน์ยกมาตั้งเลยอะไรเงี้ย
ค่ะมันโอ้ยมันไม่ได้ท้าทาย
แต่มันไม่มันไม่ใช่สไตล์ของเรา
เออ
เพราะว่าช่างเราไม่ชอบแบบนั้นช่างเราชอบ
ช่างเราชอบลำบาก
ชอบทำเอง
<laughs>
ช่างเราชอบทำเอง อดอดอยากๆบ้างไหมอ่ะห้าวันที่ผ่านมาช่าง
โอ้โหอิ่ม
เหรอ
กินอิ่มนอนหลับ
ใครเป็นใครเป็นกุ๊กกุ๊กอ่ะ
ตัดกันสามคนครับ
เหรอ
วันนี้
ใครอ่ะ
วันนี้พี่พรทามเบื่อก็เปลี่ยนผม
เออ อ่า
ผมเบื่อคนนี้รินต่อ
สำลินก็ทำอาหาร
กินกินคนเดียวครับ
ได้อ่ะ อ๋อเหรอ ก็ถึงว่า
กินได้คนเดียว
กินได้คนเดียว
อ้าวแล้วสำแหวงอะคะ
พ่อก็ย่างเนื้อที่
พ่อไม่โชว์ฝีมือเลยเหรอ
ไม่ได้โชว์เลย
ไม่โชว์แล้วตาแหวงเดี๋ยวนี้
อืมพี่พี่พรผอมแน่นอนเลยทำงานแบบเนี้ยออกแรงเยอะมาก
โอ้โหกินเยอะคุณรัฐ
ไม่กินเยอะไม่ได้เนาะ
เขากินข้าวเยอะ
ไม่มีแรงนะพี่พร
กินแป้งไง กินกับน้อย
อืม
อืมก็แป้งก็เป็นพลังงานทั้งนั้นนะ หกสิบแล้วเด้อนี่เด้อเห็นตอก
ยังไม่ถึง
ฮะ
ยังไม่ได้บัตรเอ้ยยังไม่ได้
ก็ถึงปีถึงแต่ว่ายังไม่ได้เงิน เงินเดือนยังไม่ออก
พี่เมง ไปไหนแล้ว อ๋อทักทายเพื่อนยัง
ฮะ อะไร
ต้องคอยคุมแต่อยู่ทุกวันแหละ
เออ
อ๋อมาตรวจงานทุกวันเลยเหรอ ฮะ อ่าเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตอีกทีนึงเพราะว่าตอนนี้เราก็ยืนเกะกะช่างมากเลยนะคะ เอาแล้วอ๋ออันนี้ห้องเก็บของก็คือจะย้ายไปนู่น
จะไม่มีแล้วครับห้องเก็บของอย่างนั้น
แล้วห้องเก็บของห้อง จะอยู่ตรงอ๋อเป็นห้องเก็บของด้วยเป็นห้องนอนด้วยอ๋อห้อง
เป็นห้องเก็บของห้องหนึ่ง อ่าแล้วจะไม่มีซุ้ม
ห้องนอนสองเก็บของหนึ่ง
อันนี้มันเหมือนซุ้มแรงงานอพยพนะหรือว่า อะไรอพยพสักอย่างหนึ่งครับ
เก็บของหนึ่งนี่แทนตรงนี้นะคะนอนสองห้องน้ำหนึ่งครัวหนึ่งโอ้โห นี่มันบ้านแบบห้องเช่าดีๆนี่เอง อือหือ สุดอะคุณอะสุดแล้วอะ
อืม
แต่สองแสนอยู่อะพี่แล้วว่าไม่อยู่อะ
ฮะ
สองแสนไม่น่าอยู่นะได้ห้องเยอะขนาดเนี้ย
เท่าไหร่อ่ะไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ไม่น่าไม่น่าได้นะ
ครับ
แค่ห้องน้ำมีชักโครกชักโครกเนี่ยแล้วว่ามันก็มาสี่ห้าหมื่นแล้วนะ
บ้านเราแต่ละหลังเราก็ทำราคาประมาณนี้นะ
ประมาณห้าแสนน่ะเราว่า
สองสามแสน
เราว่ามีห้าแสน
อืม
สองสามแสนไม่มี
สองสามแสน
ไม่มีในประวัติศาสตร์ชาติกัมพู อู้ดูพี่เหม่ง
ก่อดีๆนะ
ว่า
ก่อดีๆนะ
เกาะแน่นๆนะ
ข้อมือหายแล้วเหลียวสบายแล้ว
หายแล้วก็สบายเลย
มันหายเร็วจังเลยเนาะ มือบวม
กินยาหลายขนาด
มือบวมจากการเป็นเกาว่างั้นนะ
ยามั่งกินยาดองมั่ง
คุณรัชนีจะไปถ่ายทำรายการ ที่วัดกำแพงแรงครับ
อ๋อวันนี้จะไปเดินที่กำแพงแรงเหรอคะ
ใช่ครับ วัดกำแพงแรงเป็นวัดที่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์
อ้าวแล้วไม่ทำที่จอดรถแล้วเหรอจ๊ะ
แปลกนะ โครงการที่จอดรถเรานะ
ไม่ได้ขึ้นสักที
เออ วัดก็เคยวัดแล้ว แต่
ไม่ได้สร้าง
มันยังไม่ได้ขึ้นอาจจะด้วยความจำเป็นที่จะต้องทำที่พักก่อนเพราะว่า พอดูต้นไม้อะไรต่างๆมันก็มีความร่มรื่นขึ้นเห็นไหมมันมันให้ร่มละ มันให้ร่มละ
มันก็คือเป็นโรงจอดรถได้แล้ว
ไผ่ อ่ะรถก็จอดในร่มได้แล้วครับเนี่ยเห็นไหม
จบเลยทีเนี้ย
เออมันก็ รถเราก็มีอยู่แค่เนี้ยมันก็ไม่ได้มีเยอะอะไรใช่ไหม เราก็จอดตามใต้ร่มไม้มันก็อ่ะมันก็ใช้ได้แล้วนะ
เออก็ไม่ต้องเสียพื้นที่นะ
เออมันก็ใช้ได้แล้วนะ เออ
ตรงนี้ก็ไปทำอย่างอื่นได้อีกมากมายหลายสิ่ง
ใช่ครับก็เลยคิดว่ามันก็ อาจจะยังไม่จำเป็นมากนัก สมัยที่มันยังไม่มีต้นไม้นะมันก็จำเป็นจำเป็น
อือฮึ
แต่ตอนนี้มันล่มแล้วสิ
อืมสรุปก็คือไม่สร้างแล้วนะคะ
เออ อาจจะอาจจะชะลอเอาไว้ก่อนนะครับ
จ้ะ
จนกว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งหรือยังไงเนี่ยนะฮะ
โอ้คงไม่ได้สร้างนะงั้นอ่ะเออจบเลยคันงะจบข่าวนะคะ
อืมโอ้ยตาย
ตายายนอนกลางวัน หลับพักผ่อน
หลับเรียบร้อยสองตายาย
ฮะ
เอา ว่านอนเล่นว่าสั้นนึกว่าหลับ
ฮะ อ่ะไม่กวนไม่กวน
พ่อใหญ่แหวงเจ้าบ่คุ้มงานก่อสร้างสิ <laughs> มาอยู่กับแม่
ต้องอยู่เป็นเพื่อนแม่
เราต้องอยู่เป็นเพื่อนแม่โอ้งานเยอะนะพ่อใหญ่แหวง
เป็นคนสำคัญ
อืม เดือนเจ็ดฝนเม็ดน้อยน้อย ตกใจจอยเป็นฟอยรินไหล กบเขียดจับผู้กลางฝน อีกบ่โดนมันคงวางไข่ โตเฮากับเงาเดียวได้